สวัสดีค่ะ คุณเปรมนะคะ วันนี้คุณเปรมจะมาแนะนำเส้นทางเดินด้วย บี ที เอส นะคะ แล้วต่อด้วยรถมอเตอร์ไซค์ไปรามาธิบดีกันค่ะ แบบง่ายๆนะ
อนุสาวรีย์ละ ออกไปจากอนุสาวรีย์ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปโรงพยาบาลรามาธิบดี ตรงตรงนี้นะคะ
ออกไปทางประตูหนึ่งสองนะคะ แต่จะไปด้านขวามือค่ะ เมื่อผ่านบัตรแล้วนะคะ เราจะออกทางขวามือค่ะ แล้วเดินไปตามทางบันไดลงนะคะ จะไปเจอวินมอเตอร์ไซค์ตรงปากซอยพอดีเลยค่ะ ไป ซอยที่เราจะไปนะคะ ไม่ลึกเท่าไหร่ ถ้าคนชอบออกกำลังกายเนี่ย เช้าๆอากาศดีๆเนี่ย เดินง่ายนะคะ น่าจะใช้เวลาสักสิบนาที เราจะเห็นห้างสรรพสินค้าเซ็นจูรี่อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราลงแล้วค่ะ ตรงบันได ก็จะเจอหัวมุมนิดหน่อย เดินไม่ไกลค่ะ
กับเซนจูรี่นะคะ เรามา ถนนโยธี แล้วเราเข้าไปสุดถนนแล้วก็ไปจอด ออกไปสุดถนนเลย ไม่ลึกมาก ไปสุดซอยค่ะ มาถึงสุดถนนพอดีค่ะ ตรงข้ามนี้ก็คือโรงพยาบาลรามาธิบดี เดี๋ยวเดินขึ้นสะพานลอย ไปฝั่งนู้นก็ใช่แล้วค่ะ มาง่ายๆเห็นไหม ในซอยเนี่ยไม่ลึกใช้เวลาประมาณสองนาที องค์การเภสัชกรรม เดี๋ยวเราจะขึ้นมาฝั่งตรงข้าม สะพานลอยตรงนี้นะคะ ให้ระวังรถ อันนี้รถวิ่งไม่ได้ แต่ให้ระวังรถแบบนี้ค่ะ ที่เขาจะวิ่งเข้าโรงพยาบาล ขึ้นแล้วเหนื่อย
ถ้าเราไปทางซ้ายมืออะค่ะ ตรงนี้นะคะ อันนี้เราเดินตรงไปข้างหน้า มันจะไปลงสะพานลอย แต่ถ้าไปทางซ้ายมือจะเป็นเข้าตัวตึกได้เลย อันนี้เราจะมาข้างหน้าก่อน จะมาหา คนรับก่อนค่ะ
ซื้อให้น้าพวงหนึ่ง เดี๋ยวจ่ายเงินไปก่อน
มาอุดหนุนใบเตยหอมๆของคุณลุงกันหน่อยนะคะ ทำซะสวยเชียร์ ราคาก็ไม่แพง ลงจาก บี ที เอส แล้วก็จะเจอคุณลุงเลยค่ะ
มีคนซื้อหอมมากเลยอ่ะ เดินไปถึงนั่นก็หอมหอม ถ่ายรูปได้นี่ไง ถ่ายรูปเลย อยู่ตรงปากซอยถนน เนี่ยลงจากรถไฟฟ้า อ่า
ลาก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ คลิปสั้นๆ หวังว่าจะมีประโยชน์กับคนส่วนใหญ่นะคะ เปรมปวีร์ซังค่ะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ